5 นาทีวันนี้กับพอดแคสต์อัปเกรดความคิด
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Upgrade Your Mind Podcast ที่จะพาคุณเปลี่ยนมุมคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต หญิงหญิงอยู่กับโทนี่อีกเช่นเคย พร้อมเรื่องราวที่ลึกแต่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
ครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกัน จะทำให้คุณเข้าใจว่า สมองกับความสำเร็จมีความสัมพันธ์กันลึกกว่าที่คิด และมันเริ่มต้นที่ภาพเล็กๆ ในหัวของคุณเอง
เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า mental simulation หรือการจำลองอนาคตในสมอง ซึ่งคนสำเร็จจำนวนมากใช้มัน ก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยนจริงในโลกภายนอก ภาพความสำเร็จได้ถูกสร้างไว้ในหัวเรียบร้อยแล้ว
ใช่เลยหญิงหญิง ผมเชื่อมาตลอดว่าความสำเร็จไม่ได้เริ่มที่การลงมือ แต่มันเริ่มจากการเห็นภาพว่าเราจะไปถึงตรงนั้นยังไง คนที่เห็นชัดจะกล้าก้าว แต่คนที่เห็นมัวมัวมักลังเลและไม่กล้าเริ่มเลยด้วยซ้ำ
เพราะสมองของเรามันทำงานกับภาพและอารมณ์ เวลาเรานึกถึงอะไรซ้ำๆ สมองจะเข้าใจว่านั่นคือความจริง แม้มันยังไม่เกิดขึ้นในโลกจริง แต่สมองก็เริ่มเตรียมตัวพาเราไปในทางนั้น
เหมือนกับนักกีฬาระดับโลกหลายคนเลยครับ เขาจะซ้อมภาพการแข่งขันอยู่ในหัวนับ10รอบก่อนลงสนามจริง เพราะเมื่อถึงเวลาจริง สมองจะไม่ตื่นตระหนก แต่มันจะบอกว่า เฮ้ ฉันเคยอยู่ตรงนี้แล้ว ฉันพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะ และไม่ใช่แค่นักกีฬาอย่างเดียว นักธุรกิจ นักคิด นักแสดง นักพูด นักออกแบบ ทุกคนใช้สิ่งนี้ mental simulation ทำให้เขาควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น เพราะพวกเขาไม่ได้รอให้สิ่งต่างๆ พร้อม แต่ซ้อมความสำเร็จในหัวไปล่วงหน้าแล้ว
ผมนึกถึงอีลอน มัสก์เลย เขาบอกว่าเขาจำลองภาพของ SpaceX และ Tesla ในหัวมาตั้งแต่ก่อนที่ทุกคนจะเชื่อว่าเป็นไปได้ เขาเห็นภาพนั้นก่อนใคร และเชื่อในภาพนั้นมากพอที่จะลงมือทำ
ใช่ค่ะ และคนแบบนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาไม่ได้ฝันแบบปล่อยไปลอยๆ แต่เขาฝึกจินตนาการอย่างมีเป้าหมาย ฝึกให้สมองเชื่อว่า ฉันทำได้ ฉันเคยอยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว แม้ความเป็นจริงยังไม่เกิดขึ้น แต่สมองกำลังเดินไปก่อนแล้ว
ผมนึกถึงอีลอน มัสก์เลย เขาบอกว่าเขาจำลองภาพของ SpaceX และ Tesla ในหัวมาตั้งแต่ก่อนที่ทุกคนจะเชื่อว่าเป็นไปได้ เขาเห็นภาพนั้นก่อนใคร และเชื่อในภาพนั้นมากพอที่จะลงมือทำ
ใช่ค่ะ และคนแบบนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาไม่ได้ฝันแบบปล่อยไปลอยๆ แต่เขาฝึกจินตนาการอย่างมีเป้าหมาย ฝึกให้สมองเชื่อว่า ฉันทำได้ ฉันเคยอยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว แม้ความเป็นจริงยังไม่เกิดขึ้น แต่สมองกำลังเดินไปก่อนแล้ว
แล้วมันเกี่ยวกับเรายังไง ง่ายเลยครับ เพียงแค่คุณเริ่มมองเห็นตัวเองในจุดที่อยากไปให้ถึง เห็นอย่างละเอียด เห็นอย่างจริงจัง เห็นพร้อมกับอารมณ์ความรู้สึก สมองจะเริ่มปรับพฤติกรรมของคุณให้เข้ากับภาพนั้นโดยอัตโนมัติ
เช่น ถ้าคุณเห็นตัวเองเป็นคนมั่นใจ สมองจะเริ่มเลือกคำพูด น้ำเสียง ท่าทางที่แสดงถึงความมั่นใจ เพราะมันต้องการสอดคล้องกับภาพที่คุณเห็น
สุดยอดเลยครับ และนี่แหละที่เขาเรียกว่า เรากลายเป็นสิ่งที่เรานึกถึงบ่อยที่สุด คุณฝึกคิดแบบไหน คุณจะใช้ชีวิตแบบนั้น
แล้วต้องเริ่มยังไง เริ่มจากเลือกเวลาที่เงียบ สงบนั่งกับตัวเองสัก 5-10 นาที จินตนาการตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อย่างชัดที่สุด ไม่ใช่แค่เห็นภาพ แต่รู้สึกด้วย หายใจแบบนั้น ยิ้มแบบนั้น แล้วให้สมองเก็บมันไว้เป็นภาพต้นแบบ
และที่สำคัญทำมันทุกวันเหมือนซ้อมก่อนขึ้นเวที เพราะโลกภายนอกจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อภาพภายในชัดเจนพอ
โทนี่สรุปวันนี้ให้หน่อยค่ะ ว่าเราอยากให้คนฟังได้อะไรจากตอนนี้
แน่นอนครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า ความฝันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่คือเครื่องมือที่ใช้ได้จริง ถ้าคุณรู้จักฝึกใช้มันกับสมอง อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม แต่จงเริ่มจากเห็นภาพว่าคุณไปถึงได้ แล้วคุณจะเริ่มกล้าทำทุกอย่างที่พาตัวเองเข้าใกล้ภาพนั้น
สำหรับใครที่ชอบตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ Upgrade Your Mind เราจะพาคุณไปรู้จักวิธีคิดของคนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกอีกหนึ่งวิธีคิดที่คนสำเร็จใช้ทุกวัน
ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ครับ หวังว่าตั้งแต่วันนี้คุณจะเริ่มซ้อมอนาคตไว้ในหัว ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง
สำหรับวันนี้หญิงหญิง
และผมโทนี่ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ